ด้วยสัจจะ
โรงเรียนวัดบ้านฉาง
ที่ฉัน
ขอนำเสนอ
ปฏิญาณให
การจัดประสบการณ์การเรียนรู้
้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได
ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิ้บเก้า
จริ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง หน่วย วันเด็กวันครู กิจกรรมกลางแจ้ง เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะเด็กๆ
ฉันรู้สึก
พบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะอ้าว
โชคดีที่ได้เกิดมา
ในสัปดาห์นี้นะคะครูอ้อมจะเอาหน่วยวันเด็กวันครูนะคะมาสอนเด็กๆแต่ในกิจกรรมนี้นะคะ
สวมเครื่องแบบสม ยาข้าราชการ
คุณครูอ้อมจะพาเด็กๆไปเล่นกิจกรรมกลางแจ้งอ้าวกิจกรรมกลางแจ้งนั้นมีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ
และได้ทำภา
แต่วันนี้คุณครูอ้อมเอากิจกรรมเกี่ยวกับการส่งลูกบอลมาให้เด็กๆเล่นกันนะคะแล้วเด็กๆก็
ใช้งานเพื่อกองหลวง แห่งไทย สารประโย
เอากลับไปทำที่บ้านด้วยนะคะอ่าแต่ถ้าตอนนี้นะคะเด็กๆอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงกับการส่งลูกบอลนะคะ
ชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์
เราไปติดตามกันเลยค่ะ
สัญญาที่
ค่ะ วิธีการส่งลูกบอลนะคะ อันดับแรกให้เด็กๆนั้นตั้งแถวเป็นสองแถวนะคะ หรือแบ่งเป็นสองทีมนั่นเอง จากนั้นฟังสัญญาณนกหวีดจากคุณครู พอคุณครูบอกให้เล่นก็คือให้ส่งลูกบอลให้กับเพื่อนนะคะ และให้เพื่อนนั้นส่งให้คนถัดไปจนถึงคนสุดท้าย ทีมไหนที่ส่งให้ถึงคนสุดท้ายก่อนทีมนั้นเป็นผู้ชนะนะคะ เรามาดูวิธีการเล่นเลยค่ะและนี่ก็คือทีมผู้ชนะของเราค่ะ ทีมคุณครูปุ้ยนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมโยนลูกบอลของครูอ้อมนะคะอ่าเด็กๆก็อย่าลืมเอากลับไปทำที่บ้านด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมที่สนุกมากเลยค่ะเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆมีเพื่อนๆอยู่ที่บ้านก็เอาไปเล่นกับเพื่อนๆที่บ้านด้วยนะ แล้วอย่าลืมนะคะอัดคลิปวิดีโอกับถ่ายรูปลงมาให้ครูอ้อมดูในไลน์บ้างนะคะ คุณครูอ้อมรอดูอยู่นะอ่าวันนี้นะคะ กิจกรรมวันเด็กวันครูของครูอ้อม หรือกิจกรรมกลางแจ้งนั้นก็จบลงไปแล้ว ไว้สัปดาห์หน้าคุณครูอ้อมจะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากอีกนะ ถ้าเด็กๆอยากรู้คอยติดตามดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย